ไหนอะโอเค สี่แปดสี่สี่โอเค
เสือ วิ่งเลย สิ่งนี้คุณคุณนะคะ เสือไม่ไม่เอาเอามานี่บ่ลุงเชือกนะ เชือกซื้อมาเลยเด้อ คันนู้นบ่ คันไหนเสือ
ไม่เห็นลุง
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 ลุงอยู่นี่
ไม้ไผ่ครับขันชนกไม้ไผ่ศอกหนึ่งขันชนก
อ่ะ
ไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้ไม้ยูคาก็ได้
อือหือ เสือ เอาจับ เอาเสือ จับก่อนดิ จ้าจับไม่ได้ถนัดเลยนี่มันไม่มี โอ้ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรดี
ไม่เป็นไร เอฟ ซี เข้าใจเพราะเราทำงานอยู่ นะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจเนาะนะฮะภาพอาจจะมุมกล้องไม่สวยสายไปสายมาเนาะนะครับ
ผมก็ไม่รู้มาก่อนว่าเพิ่นให้ลงนะ
ค่ะวันนี้ยูทูบเบอร์รวมตัวกันที่นี่นะคะ
ผมก็ อุตส่าห์ไม่ถ่าย คลิปแรกที่ผมถ่ายเต็มๆเลยนะ
นะทุกภาพ ทุกคลิป นะทุกการเคลื่อนไหวในวันนี้นะฮะเป็นประวัติศาสตร์ที่จะถูก จดจำแล้วก็จารึกไว้จริงๆนะทุกท่าน
เรามาดูการ
ครับ
ปรากฏการณ์เนาะ
ครับสวยงามมากนะฮะ
องค์ปู่เหมือนเพื่อนนู่น
สวยจนมือสั่นเลยนะครับตอนนี้นะสวยงามมากเลยนะครับ
คนยิ้มให้
เอาไว้อยู่ข้างหลัง เห็นเห็น
ท่านทนายก็ขอเก็บภาพไปด้วยนะฮะ อ้าวโอ้โห
พี่ไอเดียได้เยอะกว่าหนูพี่ไอเดียเอาไปเก็บ
ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าเหรียญแล้วพี่ไอเดียได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งถุงแล้วเอาไปเก็บแล้ว
ไม่พี่ไอเดีย พี่ไอเดียได้สี่สิบสี่อันเอาไปเก็บอยู่บ้านแล้วก็มา
แล้วเสือ
เอาไปเก็บไว้บ้านแล้ว
เก็บใหม่
เสือทำไมไม่ใส่ชุดขาว
อ๋อ ครับผม
ก็เมื่อวานนี้บอกว่าให้เปาชุดขาวบอก
ได้แล้วครับได้แล้ว
อย่ามาบัง
เออ
อย่ามาใคร
ก็ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าเสือทำไมไม่ใส่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าต้องวิ่งไปวิ่งมาซื้อของ ทำงานช่วยอยู่
อันนี้เป็นส่วนที่สามเนาะส่วนที่สามนะครับ ไม่ตรงนี้เด้อ ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ยกมา
ส่วนที่สามใช่ครับ
สองสาม
อันนี้คือสรีระองค์ปู่ส่วนที่สามนะฮะ
ส่วนที่สาม
เอฟ ซี นะฮะส่วนที่อยู่ตรงกลางนะครับ
เมื่อกี้เราเอาสองไปก่อน
ครับ เราไม่ได้ยก
ใช่ครับ
สรีระองค์ปู่เรียงลำดับเนาะนะครับ
ครับแล้วก็ตั้งขบวน
นะฮะ
อันนี้ส่วนที่สามส่วนสามครับ
เราไม่ได้ยกเรียงลำดับเนาะนะครับ
ดูดีๆครับป้าใส
ไม่ไม่เรานับเป็นต้นตัด
อ๋อ เอาครับนับมาจากข้างหน้าครับผม นับมาจากข้างหน้า ไม่ได้นับมาจากข้างหลัง ส่วนสามพี่สองไปแล้วเมื่อกี้ ครับ ครับผม ส่วนที่หนึ่งคือเสียนปู่นะครับ ช่วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ มามาถึงประมาณทุ่มหนึ่งพี่ เรามารอลุ้นกันนะครับว่า รถที่ขนเสียนองค์ปู่นะครับเลขทะเบียนอะไรนะครับ
มาดิเซ็
เสือ
คาดว่าวันนี้จะทำได้สักประมาณกี่อันครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยน้องพลอยก็ตั้งไปไว้ก็เท่าไหร่เก้าสิบเก้า
ผมไม่เยอะหรอก
ครับผม
ผมได้แค่เดียวเอง
ไม่ใช่เดียเดียได้ตั้งสี่สิบสี่อัน
<laughs> เอาไปเก็บแล้ว อืม
ไม่ใช่
พี่เสือก็ได้
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นเก็บเหรียญอวยบุญ
นี่ของพี่เสือ
เอาใครได้เยอะกว่ากันให้ป้าแตนดูหน่อย
<laughs> อ่า อ่านี่ให้น้องพลอยให้น้องพลอยอ่าให้น้องพลอย
แจกเที่ยวแล้ว
พี่เสือพี่เสือเก็บไว้หนึ่งอันก็ได้นี่พี่เสือเก็บไว้นะฮะอ่าไม่ได้ไม่ได้เขียวเหนียวซับอันนี้เขียวเหนียวซับ <laughs> เก็บไว้ อ้าวนะสำหรับคลิปหน้านะก็มารอรับชมนะการ ใช้นะเครน นะยก สรีระองค์ปู่ส่วนที่หนึ่งที่เป็นเศียรองค์ปู่นั่นเองนะทุกท่านเนาะนะครับ นะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะจากบ้านลุงพลนะครับประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกเอาไว้วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับอย่าลืมนะดูคลิปอื่นๆนะรวมถึงไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ด้วยเนาะนะฮะพี่เสือไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะฮะ นะ อี พี ที่ยี่สิบเก้า อี พี ที่สามสิบนะฮะเมื่อคืนนี้เนาะนะฮะ อ่ะขอบพระคุณสำหรับการช่วยดูโฆษณาให้นะครับผม สวัสดีครับ